สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกประเด็นการศึกษากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในเอ่อเอกสารสำคัญตัวหนึ่งเลย ก็คือคู่มือหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับสำหรับเด็กๆอายุ สามถึงหก ปีของสพท คำถามแรกเลยครับทำไมเราต้องมีหลักสูตรใหม่ คือโลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนเร็วมาก ที่เขาเรียกว่า VUCA ผันผวนไม่แน่นอนซับซ้อนคลุมเครือเนี่ย มันทำให้การศึกษาต้องปรับตัวครั้งใหญ่เลยใช่ไหมครับ ถึงต้องมีตัวนี้ออกมา
ใช่เลยค่ะ คือมันไม่ใช่แค่ปรับนะคะ แต่มันเหมือนต้องเปลี่ยนวิธีคิดกันเลย หลักสูตรนี้จริง ๆ แล้วก็สังเคราะห์มาจากหลายทางค่ะ ทั้งแนวคิดระดับสากลอย่าง โอ อี ซี ดี หรือ UNICEF แล้วก็เอาข้อเสนอแนะในบ้านเรามาผสมผสานด้วย เพื่อจะเปลี่ยนจุดเน้น จากเดิมที่อาจจะเน้นเอ่อเนื้อหาความรู้เยอะๆ มาเป็นการสร้างสิ่งที่เรียกว่าสมรรถนะอะค่ะ
สมรรถนะ
ค่ะ คือ competency based education เด็กต้องไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องทำได้ แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ด้วย
อ๋อ น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือ การมาสกัดหัวใจสำคัญออกมาว่า หลักสูตรใหม่สำหรับเด็กเล็ก สามถึงหก ขวบเนี่ย ซึ่งเป็นช่วงวัยทองของการพัฒนาสมองเลย มีอะไรเป็นแก่นหลัก และมันต่างจากที่เราคุ้นๆกันมาอย่างไงบ้าง ลองมาดูที่ปรัชญาพื้นฐานกันก่อนไหมครับ อะไรคือสิ่งที่หลักสูตรนี้ยึดเป็นหัวใจสำคัญที่สุดครับ
หัวใจหลักเลยนะคะ คือเด็กเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง หมายถึงว่าเราต้องมองเด็กแต่ละคนตามพัฒนาการของเขา ความสนใจ ความถนัด บริบทครอบครัวชุมชน คือมันต่างกันไป ไม่ใช่แบบพิมพ์เขียวเดียวใช้กับทุกคน
ครับ
แล้วก็เน้นพัฒนาการแบบองค์รวมค่ะ คือมองเด็กทั้งตัว ทั้งร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม รวมถึงความเป็นพลเมือง ความเป็นไทย สติปัญญา คือต้องโตไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่เน้นแค่วิชาการอย่างเดียว
พอพูดว่าเน้นองค์รวมไม่ได้เน้นวิชาการเป็นหลัก แล้วเด็กๆ เขาจะเรียนรู้อะไรยังไงครับ เห็นว่าเรื่องการเล่นนี่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ อันเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือ การเรียนรู้ผ่านการเล่นอย่างมีความหมายหรือ meaningful play การเล่นเนี่ยไม่ใช่แค่ให้สนุกไปวันๆนะคะ แต่มันคือเครื่องมือหลักเลยที่เด็กจะได้ทดลอง ได้แก้ปัญหา ได้สร้างสรรค์ ได้คิดวิเคราะห์
อ๋อ เล่นคือเรียนรู้
ถูกต้องค่ะ แล้วยังเน้นการเรียนรู้เชิงรุก active learning ด้วย ให้เด็กลงมือทำจริง ๆ ผ่านประสบการณ์ตรง ใช้ประสาทสัมผัสทั้ง ห้า ซึ่งมันก็สอดคล้องกับเรื่องการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสมอง หรือ brain based learning ที่บอกว่าสมองเด็กมีช่วงเวลาพิเศษที่เรียกว่าหน้าต่างแห่งโอกาส Windows of Opportunity นะคะ ที่แบบว่าสมองจะพร้อมเรียนรู้เรื่องบางอย่างได้ดีเป็นพิเศษในช่วงวัยนั้นๆ
ครับ
แล้วการเล่นเนี่ยแหละค่ะ คือตัวกระตุ้นชั้นดีเลย โดยเฉพาะสมองส่วนหน้าที่เกี่ยวกับทักษะการคิดขั้นสูง การควบคุมตัวเองที่เรียกว่า อี เอฟ Executive Functions แล้วก็ยังบูรณาการเรื่องการเรียนรู้ทางสังคมและอารมณ์หรือ เอส อี แอล เข้าไปด้วย
เอส อี แอล นี่คืออะไรครับ
ก็คือทักษะอย่างการรู้จักตัวเอง เข้าใจอารมณ์ จัดการอารมณ์ตัวเองได้ สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อน ครู พ่อแม่ แล้วก็ตัดสินใจอย่างรับผิดชอบ ซึ่งทั้งหมดนี้เด็กเรียนรู้ผ่านสถานการณ์จริง ๆ ตอนเล่นกับเพื่อนๆนี่แหละค่ะ ไม่ใช่การมานั่งสอนเป็นวิชา
ฟังดูเหมือนการเตรียมทักษะชีวิตให้เด็กมากกว่าจะเตรียมไปสอบนะครับ
ใช่เลยค่ะ
แล้วแบบนี้การวัดผลประเมินผลมันเปลี่ยนไปด้วยไหมครับ
เปลี่ยนเยอะเลยค่ะ หลักสูตรนี้จะเน้นการประเมินตามสภาพจริง หรือ authentic assessment คือเราจะดูพัฒนาการความก้าวหน้าของเด็กจากการสังเกตพฤติกรรมจริง ๆ สังเกตตอนเขาเล่น ตอนเขาทำกิจกรรม คุยกับเขา ดูผลงานที่เขาทำในแต่ละวัน
อืมครับ
มันไม่ใช่การเอาแบบทดสอบมาวัด มาตัดเกรดหรือเอาเด็กมาเปรียบเทียบกัน เป้าหมายคือเราอยากเข้าใจเด็กแต่ละคนเพื่อจะส่งเสริมเขาให้ถูกจุด ไม่ใช่เพื่อตัดสินว่าใครเก่งใครไม่เก่ง
เราได้ยินหลักการสำคัญสำคัญมาหลายอย่างเลย ทั้งเรื่องเด็กเป็นศูนย์กลาง การเล่น การพัฒนาองค์รวม การประเมินตามสภาพจริง แล้วทั้งหมดเนี้ยมันมาเชื่อมกับคำว่าสมรรถนะที่พูดถึงกันเยอะๆยังไงครับ คือในทางปฏิบัติจริงๆสำหรับเด็กอนุบาลเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับ สมรรถนะเนี่ย
ค่ะ สมรรถนะมันคือผลลัพธ์ปลายทางค่ะ ว่าสุดท้ายแล้วเด็กทำอะไรได้ จากสิ่งที่เขาเรียนรู้มา ไม่ใช่แค่รู้อะไรบ้าง ยกตัวอย่างนะคะ สมมติสมรรถนะด้านภาษา ก็ไม่ใช่แค่ท่องกอไก่ขอไข่ได้ แต่คือเขาสามารถใช้ภาษาเพื่อสื่อสารความต้องการของตัวเองได้ เล่าเรื่องง่าย ๆ ที่เขาเจอมาได้ ฟังคนอื่นพูดแล้วเข้าใจ
อ๋อ คือการนำไปใช้ได้จริง
ใช่ค่ะ หรือสมรรถนะด้านการคิด ก็คือเขาสามารถแก้ปัญหาง่าย ๆ ที่เจอในชีวิตประจำวันได้ไหม ผ่านการเล่น ผ่านการทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ใช่การมานั่งท่องจำเนื้อหาเพื่อไปสอบวัดความรู้อย่างเดียว
เข้าใจแล้วครับ แล้วหลักสูตรตัวนี้มันเป็นเหมือนกรอบกว้างๆ ให้แต่ละโรงเรียนเอาไปปรับใช้เองใช่ไหมครับ ไม่ได้บังคับว่าต้องทำเหมือนกันเป๊ะๆทุกที่
ถูกต้องค่ะ อันนี้เป็นกรอบระดับชาติ สถานศึกษาหรือโรงเรียนแต่ละแห่งเนี่ย ต้องนำกรอบนี้ไปพัฒนาต่อยอด ให้เป็นหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัยของตัวเอง โดยต้องคำนึงถึงบริบทของตัวเอง จุดเน้นของโรงเรียน ความพร้อมทรัพยากรที่มี ความต้องการของเด็ก ผู้ปกครอง ชุมชนแถวนั้นด้วย
ครับผม
เขาจะเริ่มใช้กันในปีการศึกษา สองห้าหกแปด นะคะ แต่เริ่มในโรงเรียนที่สมัครใจและมีความพร้อมก่อน เพื่อให้การปรับใช้นี้มันมีคุณภาพจริง ๆ
สรุปแล้ว ภาพรวมของหลักสูตรปฐมวัย สองห้าหกแปด นี่ ก็คือการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่จริง ๆ นะครับ มุ่งสร้างเด็กที่ไม่ได้มีแค่ความรู้ แต่มีทักษะ มีทัศนคติ หรือก็คือสมรรถนะที่พร้อมสำหรับโลกอนาคต ให้เขามีความสุขกับการเรียนรู้ เติบโตอย่างสมดุลรอบด้าน ผ่านการเล่น การลงมือทำจริง ๆ โดยเน้นความร่วมมือจากทุกฝ่ายเลย ทั้งบ้าน โรงเรียน ชุมชน
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญคือการวางรากฐานที่มั่นคง ให้เด็กเติบโตเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เป็นคนดี คนเก่ง ที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ แล้วก็เรื่องการประเมินเพื่อพัฒนาไม่ใช่ตัดสิน และการเชื่อมต่อที่ราบรื่นไปสู่ชั้นป หนึ่ง เนี่ย ก็ถูกคิดมาเพื่อลดช่องว่าง ให้เด็กก้าวสู่ระดับต่อไปอย่างมั่นใจและมีความสุขที่สุดค่ะ ถือเป็นการลงทุนระยะยาวเพื่ออนาคตของเด็กๆ และสังคมไทยเราเลย
ครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตามองแล้วก็เอ่อน่าจะส่งผลดีในระยะยาวนะครับ ก่อนจะจบกันไป ผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับ การที่เราเปลี่ยนจุดเน้นจากการสอนเนื้อหาแบบเดิมๆ มาเป็นการพัฒนาสมรรถนะผ่านการเล่นตั้งแต่วัยอนุบาลแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมการศึกษาไทย และการพัฒนาคนของเราในระยะยาวได้อย่างไรบ้าง และท่ามกลางสมรรถนะต่างๆ ที่พูดถึงกัน อะไรคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดจริง ๆสำหรับเด็กในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เราต้องมั่นใจว่าพวกเขาจะมีติดตัวไป ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ